oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เป็นดอย ทางไปอินทนนท์จำไม่ได้ชื่ออะไรแม่วินแม่วางอะไรแถวๆนั้นอะไรเงี้ยก็เป็นการไปโรงเรียนบนดอยที่เขาค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรลำบากอะไรครับก็ไปแบบว่ามอบเสื้อกันหนาวมอบกระติกน้ำหรืออะไรต่างๆให้เขาอะไรเงี้ยเป็นโครงการร่วมกับ CCF มันเป็นแบบเป็นโครงการที่เขาทำอะไรอย่างนี้เพื่อเด็กดอยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
เป็นไงพอลงพื้นที่จริงแบบเห็นความลำบากของเขาอะ
เขาผมไม่รู้สึกว่าเขาลำบากเลยพี่ที่ผมเซอร์ไพรส์มากอย่างหนึ่งนะ ตอนเดินไปอ่ะน้องๆเขาแบบ ทักเราก่อนเลยอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับแบบพูดชัดฉาฉานทุกคำผู้หญิงก็คือถอนสายบัวใส่อ่ะแบบสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยทุกคนเลยแบบ น่ารักมากๆเป็นน้องๆน่ารักมากๆแล้วก็เราก็เห็นแล้วแหละว่าโรงเรียนเขาค่อนข้างจะขาดแคลนนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็มีกิจกรรมทำด้วยกันเช่นแบบว่าเราก็ไปช่วยทาสีพวกเครื่องเล่นโรงเรียนเขาอะไรอย่างงี้แล้วก็ไปทำแปลงเกษตรให้เขาเขามีอยู่แล้วแหละเราก็ไปช่วยทำเฉยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมี
ไปแล้วเจอแบบปัญหาอะไรเพิ่มเติมไหมคะแบบได้คุยกับชาวบ้านหรือ
มีครับคือที่น่าสงสารคือ พอโควิดอ่ะน้องเขากำลังได้ทุนแบบว่าได้ทุนจากรัฐบาลอะไรเงี้ยครับมาสร้างอาคารใหม่สร้างตึกเรียนอะไรเงี้ยอาคารเรียนแล้วก็อาคารนอนด้วยเพราะว่าโรงเรียนเนี้ย บางเด็กบางคนเขาอยู่ไกลมากๆไกลกับโรงเรียนแบบ10-20 โลบนดอยมันไกลมากนะฮะแล้วเขาก็เลยจะสร้างหอนอนสร้างอาคารเรียนให้แต่ว่าผู้รับเหมาโกง ก็คือมีแค่เสาเข็มอะปักอยู่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าโอ้โห ใจร้ายมากเลยว่ะแบบโกงเด็กโรงเรียนที่เขาขาดแคลนอะไรเงี้ยใจร้ายมากๆซึ่ง เราก็รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ไปทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันจุดประกายเราเหมือนกันนะว่าถ้าเราว่างหรือว่าเราชวนทีมเพื่อนๆเราไปน่าจะดีนะมันสนุกด้วยมันแบบ นอกจากได้ช่วยเด็กอ่ะมันได้บรรยากาศด้วยความรู้สึกผมอะคือบรรยากาศ เขาท้องฟ้าธรรมชาติทุกอย่างมัน simple และเรียบง่ายสวยงามมากๆอะไรเงี้ยซึ่ง
ครั้งแรกที่เราไปบนดอยแบบนี้
ใช่เป็นครั้งแรกที่ดีมากเพราะมันจุดประกายผมเลยผมเชื่อว่าถ้าเรามี power มากพอกว่ามากกว่านี้หลังจากนี้เราจะทำโครงการนี้เหมือนกันที่ผมรู้สึกว่า สำคัญมากๆเลยคือเรื่องเกี่ยวกับตึกเรียนของเขาที่อาคารเรียนใช่ทุกคนช่วยได้ง่ายๆอาจจะแค่โอนเงินคนละ10 20 100อะไรเงี้ยสมทบทุนให้กับโครงการที่เขาทำจริงๆอะไรเงี้ยผมว่ามันจะดีมากแล้วก็เสื้อกันหนาวอะไรเงี้ยก็จำเป็นเพราะบนดอยผมไป ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ยมันอาจจะไม่ได้หนาวมากแต่มันก็หนาวอยู่ดีมันเริ่มแล้วมันเริ่มหนาวมากผมเลยคิดว่าถ้าเป็นแบบปลายปีหน้าหนาวจริงๆตอนกลางคืนเนี่ยมันน่าจะหนาวแบบมากๆเลยอะไรเงี้ยก็ใครมีเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็ส่งไปช่วยได้เพราะว่าเด็กๆที่นั่นน่ะ ชุดนักเรียนไม่มีนะครับเป็นชุดที่แบบนานาชาติอะชุดนักเรียนโรงเรียนนะโรงเรียนนี้มั่วซั่วหมดเลยบางคนก็ใส่ชุดหม้อห้อมชุดธรรมดาชุดแบบ ชุดที่มีอ่ะบางคนกางเกงขายาวไม่เท่ากันอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยแบบ ใครที่มีเสื้อผ้าไม่ได้ใช้หรือว่าบริจาคได้หรือซื้อใหม่ให้เขาก็ได้หรือว่าเราใส่ไม่ได้แล้วก็ให้เขาก็ได้แบบมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่เห็นค่าแล้วอ่ะแต่สำหรับเขาอ่ะมัน มีค่ามี value มากๆใช่ครับ
พอได้ไปจริงมันเปิดโลกไหม
เฮ้ยเปิดโลกมากจริงๆพี่เปิดโลกแบบ เราอยากทำบ้างเลยอ่ะเพราะเรา ตอนนี้ผมตักข้าวกลางวันให้น้องๆอ่ะแล้วเราก็เห็นน้องๆแบบก็แค่แบบขอบคุณค่ะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันนี่คือ
มันอิ่มใจ
บริสุทธิ์อ่ะ มันคือความรู้สึกที่มันบริสุทธิ์จริงๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มีความสุขว่ะ
อยากร่วมกับแฟนคลับไหมคะ
จริงๆก็อยากนะแต่ยังคิดอยู่ว่าจะยังไงดีนั่งรถกันไปก็น่าจะไกลอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่ามี plan คิดไว้อยู่ว่าอยากทำอะไรอย่างนี้ครับ อาจจะเร็วๆนี้อาจจะปีหน้าน่าจะได้ทำกัน
เคลียร์คิวไว้ได้ก่อนค่ะ
<laughs> ได้อยู่แล้วคิวไม่ได้เยอะขนาดนั้นว่างเยอะครับจ้างได้ครับ
เออล่ะ